ว้าวว้าวสุดท้ายมากเลยนะฮะที่ทุกคนกำลังติดตาม channel รีนอยู่นะฮะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะแล้วเราก็พาทุกคนมาที่ร้านอะไรน้องเซม
Classic cafe
เออเดี๋ยวเลยบรรยากาศร้านที่นี่ก็ดูอบอุ่นดีข้างในเป็นแอร์นะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่ามีเมนูอะไรที่พร้อมเสิร์ฟให้แก่เรานะฮะเราจะบุกเข้าไปในร้านกันนะทุกคนตามผมมาเลย แล้วตอนนี้เราก็เข้ามานั่งกันอยู่ในร้านแล้วนะฮะบรรยากาศในร้านก็ค่อนข้างจะเฟี้ยวเฟี้ยวนิดนึงนะฮะเป็นแบบที่จะทำให้ทุกคนได้ดูนะว่าข้างในมันเป็นยังไงนะฮะน้องซิมวันนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ยน้องซิม
มีสเต็กชาบูเป็นกูพิซซ่
เอา
เฮ้ยนี่ท่องมาจากบ้านเลยป่าวะเนี่ย
า โอ้ไม่ได้ทองแล้ว
<laughs> อ่าแล้วอยากกินอะไรเป็นพิเศษวันนี้
มันก็เตรียม นี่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 
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้อยากแล้วอันนี้กินได้หมด
ทั้งร้านเลย
เออ
อืมสมแล้วเนี่ย
เปิกมากินมากินไม่กี่งวดเองเนี่ยดูเลยบึ๋งเลย
แน่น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  อ่าอันนี้คือเมนูอะไรน้องซิมรู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่า
ยำโคตรยำ
อ่ะเฮ้ยโอ้โหนี่มันบิ๊กมหามหึมายำเลยดิ
ยำโคตรยำ ยำแล้วแล้วก็เอามายำอีกแล้วก็เอามายำอีก
ใช่
แต่นี้มียำเดียวนะเป็นคนดี
อืมเป็นคนอะไรวะยำเดียวเป็นคนเดียว
อ๋อก็ไม่ไม่ใช่คนละยำไง
อ๋อมียำเดียวมียำเดียวแล้วนู่นอะไร
โอเค อืม อันนี้จะเป็นสเต็กสเต็กเนื้อแล้วกันอ่ะ
เนื้อแกะ
เนื้อแกะดีนิวซีแลนด์
ใช่ต้องต้องแกะถุงออกมาจากในตู้เย็น
ถูกครับซื้อจากแมคโคร
อืม
แล้วก็จะเป็นอาหารทานเล่นนะ นิดๆหน่อยๆอ่ะ
ออเดิร์ฟ
ชิวๆไปแล้วก็จะเป็น
เป็นไฟ
แล้วของผมนี่สั่งตรงมาจากอิตาเลียนเลยนะครับเนี่ยอิตาเลียนไทย
อ่ะ
สเต็กชาบูบิงซูพิซซ่านะ
นะเนี่ย เอ้ยนี่มาครบเลยว่ะสเต็กชาโอ้โหเป็นไงเหมือนที่สั่งไว้เลยนะ
อันนี้เป็นอันสุดท้ายที่ผมพูดนะ
ใช่ แล้วก็ทีเด็ดเลยนะฮะ เข้ามาร้อนๆนะฮะทุกคนเราก็ต้องมี น้ำมะพร้าวตัวยะอ่าสุดชาววังเลยเขาว่างั้น
ต้นอยู่ไหนต้นอยู่หลังบ้านใช่ป่ะเนี่ย
ต้นอยู่หลังสวนตัวยะเลยฮะ
อืมเพิ่งจะขยกจะลงมาจากต้นเลยเนี่ย
ทีเด็ดนะทีเด็ด อือหือเป็นไง
อือหือ
น้ำของเขาหวานจริงๆ
เสียวฟัน เฮ้ยอือหือ น้ำของเขาหวานจริงๆเดี๋ยว
เข้ามาร้อนๆเนี่ยทุกคนแบบชื่นใจเลยหนาวเลยแทบจะเอาเสื้อกันหนาวมาใส่อะความที่แบบชื่นใจจริงๆอะอือหือ
แก้วมันหกนะ อืม แทบจะบอกให้ลดแอร์ ดูดไปสองทีบอยลดแอร์เลยนี้ไม่ไหวแล้วมันเย็น
นั่นน่ะสิ
นี่
เกิน
แต่หิวแล้วล่ะตอนเนี้ยต้องจัดแล้วนะ
หิวแล้วก็กินสิครับเราไม่ได้ถือศีลอดนะครับ
ดู ใช่
อันนี้คือรวมมาเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่โคตรยำนี่ก็จะเป็นแบบรวมทุกสรรพสิ่งเลยนะ
อืมกุ้งหอยปูปลาได้หมด
อ่า ใช่ชะนีลิงเก้งอะไรก็มีหมดื
อ ม
ปลามงปลาหมึกปลาดิง
ปลามงปลามงเป็นยังไงมันคล้ายๆปลาหมึกป่ะ
ประมงมันก็คือชาวประมงมั้ง
เออที่ไปจับปลาหมึก
แต่
เออคนที่ไป
ใช่
เออนั่นแหละเขาเรียกว่าปลามงปลาหมึก
จับ เอาช้อนส้อมจิ้มสิ
นี่นะทุกคน
อืม
อ๋อเอาวาง
ทีเด็ดลำลูกกาแล้วคุณอีทนะงานนี้
อ๋อเนี่ยแถวนี้เลยเนี่ย
นี่นะ
ใช่เลย
ทีเด็ดลำลูกกา
เนื้อส้มๆเขียวๆหวานๆ
อือหือเป็นไงน้องเซม
อืม ก็หัวตำลงไปจนได้
<laughs> คือว่าอร่อยจนหัวมุด
อืมอร่อยจนโงหัวไม่ขึ้นอ่ะ มาหมดเลยใช่ไหมเนี่ยทะเลภูเขา
ทะเลเดือด
ป่าไม้ลำธารมาหมดนะ
มาหมดเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อยู่ในนี้หมด
เออ <laughs> มีเจ้าหน้าที่ด้วยเหรอปูม้าหอย
ไหนอยากกินม้าปูไม่อยากกิน
ไม่ใช่ปูปูม้าปูม้า
อ๋อปูม้านึกว่ามีปูแล้วมีม้าด้วย
ไม่มี
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอาหารสสามเหล่าทัพนะ
เฮ้ย
อาหารอาหารอากาศอาหารบกอาหารทะเล
อาหารนะไม่ใช่ทหารนะ
อ่ะ
อือหือืถามหน่อยครับผมขอสัมภาษณ์ไหมชอบกินปลาแซลมอนครับ
อื้อห อ
มันอร่อย
อ๋อ
จบ
สั้นๆมีใจความดี
มีอย่างอื่นอีกมากมายนะฮะแล้วก็ตั้งแต่เดินเข้ามานะครับก็ให้ความรู้สึกที่แบบธรรมชาติดีคลาสสิกคือตามชื่อร้านนะฮะทุกคนคลาสสิกคาเฟ่นะข้างในก็เป็นแบบสไตล์คาเฟ่แต่งร้านหาของเป็นจักรเป็นแบบถังอะไรแบบนี้ที่แบบอืม
อยู่ในแบบอยู่อยู่ในยุคยุคช่วงประมาณปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าครับ
ของโบราณของโบราณ
เมนูต่อไปสเต็กเนื้อ
อือหื
เนื้ออะไรอ่ะ
อ
เนื้อกงเนื้อแกงอะไรของ ไม่รู้
<laughs> เนื้อกงเป็นไงเนื้อกง
เนื้อก็อยู่ในกรงไง
อ๋อนี่ถามเจ้าของร้านมาเมื่อกี้เขาบอกว่าก็เนื้อนั่นแหละสเต็กเนื้อเนื้อนั่นแหละ
เออ อืม ตัวนั้นแหละไอตัวนั้นแหละ
ไม่มีไม่หาที่ไหนกินไม่ได้นะสเต็กเนื้อนั่นแหละสุดยอดเลยนะจ๊ะ
อันนี้นี่เนื้อวัวใช่ไหม
นี่มีมัน
ที่ว่าที่ว่านอนอยู่งั้นนะนะที่ว่าขาหายไปขาหนึ่งเนี่ยเนี่ยนี่แหละนี่แหละ
ใช่ ใช่บางอีทบิมาขาหนึ่ง
อือหื
สักหน่อย
อ คือว่าลูกค้าสั่งสเต็กก็ต้องไปตัดมาขาหนึ่งก่อน
ใช่
ใช่
แบ่งขาย
อืมลีนเฉือน
มามา
นี่มีดเขา
แน่จัดไป
อ่าเดี๋ยวต้องรีบตัดให้แป๊บนึงหยิบจานอันนู้น
โอ้โห
เนื้อเขามันจะมีมันอยู่ข้างใน
อืมแล้วก็
มีมันรสชาติเป็นไงล่ะรสชาติ
รสชาติมันมัน แบบมันไม่ติดอ่ะ
สรุปกินมันหรือกินเนื้อเนี่ยอ่ะ
มันไม่
โดนมันเข้าไป
อ๋อ
เนื้อมันมีมัน
อ่า
อืมจ่อยลีนไปตัดมันเนี่ย
ไม่ใช่ตัดมันไงก็เลยต้องถามว่ามันเป็นยังไงมันอ่ะอ้าวนี่
มันอร่อย
แต่ว่าอันนี้เป็นสเต็กเนื้อแบบเนื้อเปื่อยเปื่อยนะแต่ผมว่ามันก็
สงสารมันเหมือนกันนะเนี่ยนอนร้องอยู่แล้วเจ็บเลยเนี่ยเอาขามากินแล้วเนี่ย
อ๋อมันร้องว่าไงงวมร้องว่าไง
อืม งัวร้องว่าไงเฟรม
มันร้องบอกวัววัว
เออ
งัวร้องว่างัวงัว
แล้ววัวอีกตัวหนึ่งก็ร้องควายควาย
เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วนี่นี่มันไม่ใช่แล้วนี่โอ้ยเนื้อเขาเปื่อยดีนะลิน
งัวโง่งัวโง่ ยอดซอสเซิร์ชเขาก็มีนะซอสเซิร์ชเขาก็
ไม่ได้ไหม
ใช้ได้นะคน
มีนะ ซอสเซส
ซอสซอส
เนื้อเขาไม่เหนียวจนเกินไปอ่ะ
อืม
อืมเดี๋ยวดูมึงเอ๊ะทำ
ก่อนแรกก่อนแรกเลยก็เราต้องวางให้ดีต้องวางให้ดี
ต่อไป อ่าขั้นตอนขั้นตอนอ่า จับให้ดีแล้วก็
หา หามุมให้ดี
อืม นั่นแหละ
นี่มุมนี้เลยนี่มุมนี้เลย
แล้วก็โกยอย่างนี้หน่อย
ไม่ไม่ต้องขยำหรอกมันจะเปื้อนมือเอาใส่ซอสอะไร
อ๋อ
เอาพริกไปเลยทุกคน
อือหือ
อืม เด็ดว่ะ
เฟี้ยวเลยเพลงเพลงที่นี่เขาก็เปิดแบบชิลๆนะมากันแบบพักผ่อนอะสไตล์พักผ่อนเลยกินอิ่มกลับบ้านนอนหลับแค่นั้นแหละไม่ต้องคิดอะไรมาก
อืม ยุคยุคเก้าศูนย์อ่ะโคตรคลาสสิกอ่ะ
อืม ว้าวนี่นะพิซซ่าหน้า อื้อหือ
อืมเนี่ยรวมอยู่ในนี้หมดแล้วเนี่ยน้ำลายมึงอ่ะ
ใช่สุดท้ายเป็นของคนเดียวคนอื่นอดอด
นั่น
เรียบร้อยสุดยอดอันนี้มี
มันมีตัวอะไรต่อตัวอะไรกันบ้างเนี่ย
อันนี้เป็นอะไรอะไร อันนี้มาจากเอ่อทะเลน้ำลึกนะอ่า
ทะเลน้ำลึกตื้นๆก็ไม่เอา
ใช่ไม่เอาต้องทะเลน้ำลึกดำน้ำลงไปสามสี่ร้อยสี่สิบห้าเอเคอร์ไปมุด
ใช้ถังออกซิเจนสามใบอ่ะ
นั่นแหละไม่พอต่ออีกใบหนึ่ง
อืม
จัดไป
กว่าจะเจออ่ะเนี่ยไอ้กุ้ง
ลองดู อืมกว่าจะได้กินพูดไป
กุ้งปลาหมึกนี่คือโอ้อยู่แถวอลาสก้านู่นน่ะกว่าจะไปเอามา
โอ้โห
แล้วไปจับมาได้นี่ต้อง ลงไปนี่น้ำลึกอ่ะความแสงไม่มีแล้วอ่ะลงไปใต้ทะเลนี่
ตัดอยากรู้เลยไอ้ทะเลน้ำลึกมันเป็นยังไง
อืม
อ่ะ
ตัดเฉือนมีดนั่นแหละ
มีด เขียงไหมเขียง
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรทั้งนั้นบุยเอ้ยอะไรกันล่ะ
วีหนึ่งม้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ซิมชิ้นใหญ่เลย ซิมชอบกินเยอะเดี๋ยวให้ชิ้นใหญ่เลย
ยอดอยู่แล้วที่นี่มีเชนก็ยังไม่ตายนะเพราะว่าแปะไว้นี่จริงดิอยู่นี่ไง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย คนรู้จักนะเนี่ยคนรู้จัก
อืมคนแถวบ้านป่ะ
ไม่ใช่คนอ่ะรู้จักมันไม่ใช่นี่เราคนรู้จักเออไม่งั้นจะรู้ได้ไงชื่อเชล่ะคนรู้จัก
อ๋อไม่ใช่รู้จักมึง อ๋อเห็นอยู่แบบเป็นเจ้าของไอ้นี่ไอ้อู่สิบล้อดิเออ
อูสิบล้อ มีทุกคันไง
วิทยุมาแต่สมัยนู่นน่ะหนึ่งปีหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบอะ
เอ้ยช่วงช่วงปลายปีหรือเปล่าหรือว่าต้นปี
ใช่ ตั้งแต่ปลายปีฮิจเราะห์ศักราชอะ
ช่วง โอ้โหไป
ตอนนั้นมีการอพยพจากเมืองซีเรียไปสู่ประเทศ
อื
แอฟริกาใต้แล้วก็หิ้ววิทยุอันเนี้ยไป
ม อือหือ
มีข่าวอะไรหรือเปล่ อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็
เราคอยไว้ฟังข่าวไงเอาละ
ใช่ดิ
ซิมเอาชิ้นไหนเอาชิ้นไหนชี้เลยเอาชิ้นไหนชี้เลยชิ้นนี้นะ
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง อ่ะ
เอาไปสองเลยดีกว่าทีเดียวเลยพอป่ะสอง
บอกเข้าไป เดี๋ยวหลับไปดิเดี๋ยวหลับไปดิ
ทีละชิ้นดีกว่าเดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับกินอิ่มแล้วขานี้ก็ชอบหลับด้วย
เออ
สอนน้องๆหน่อยช่วยเขาดูอยู่อ่ะ
อ้าวลีนเอาไป
วิธีกินยังไงขอบใจมากเลยโอ้โห
แล้วก็อย่ากินเยอะเอาแค่พอดีพอดีเราไม่ได้เราเรา
ใจ งดงามดังน้ำทะเล
เออเค็มใช่ป่ะน้ำทะเลเนี่ย
สุดยอด
กดไว้เบิบเดี๋ยวกุ้งดิ้น
นี่นะอย่างนี้นะ
เอ้ยอะไรวะ
ใช่นั่นละนั่นละ
หืมหยิบเลยดิ
นั่นละวิธีกินก็คือนี่นะฮะ
นี่แหละ นี่แหละ
กินทีละนิดอย่ากินเยอะเดี๋ยวติดคอ
ไหน เออใครสอนมึงเนี่ย
อืมสุดยอดแล้ว
เออบอกคนสอนด้วยสุดยอด
นั่นอันนั้นเป็นบินโตตั้งแต่สมัยปลายปลายศตวรรษเหมือนกันนะฮะ
เขาเรียกบินโตหรือปิ่นโต
ปิ่นโต อันนี้ภาษาคองบินโต
ปิ่นใช่ไหม บิน
อ่าบินโต
แต่คือลักษณะคล้ายๆกัน
อืม ใช่เพราะว่าคนสมัยนั้นคือเหมือนกับการออกสำเนียงเพี้ยนไง
เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน
จากปินปินกลายเป็นบินสุดยอด
บินโต
สุดยอดทุกอย่าง
ที่ก็ใช้ได้ทุกอย่าง
อร่อยนะพิซซ่าอร่อย
ว้าวทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นบิงซูนะว้าวมากๆเลยนะนี่มีทั้งนมช็อกโกแลตแล้วก็จะเป็นใบอะไรเนี่ยทุกคนอันนี้เป็นแบบที่โรยพิซซ่ามานะแล้วก็คือเราก็จะเห็นในในทุกๆร้านนะแต่ว่ารสชาติมันอาจจะไม่เหมือนกันแล้วก็จะเป็นการแต่งอะไรแบบ texture อะไรเงี้ยที่มันไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
เออมันเฟี้ยวอยู่นี่อันนี้นมนมราดนะไม่ใช่นมหกเออ
อืม ผมชอบนมผมเห็นนมไม่ได้ผมเห็นนมผมวิ่งใส่ วิ่งใส่แล้วก็มาดูไง อ่ะดูครับ
ดูครับ
นึกว่าเห็นนมแล้วดูดเลย
ดูดิครับดู
ฮัลโหลน้ำมันนมกอง
ก็นั่นน่ะสิมันไม่ใช่นมเต้า อันนั้นผ่านมาตั้งแต่ตอนเด็กๆกันนะฟิล์มแหม
อันนี้จะแบบช็อกโกแลตข้นๆอันนี้เป็นของหวานนะใช่ดิ ไม่ใช่ของเค็มหรอกใช่
ยอดอันนี้มันมีอะไรอ่ะอย่าอย่าเดี๋ยวถล่มนะเดี๋ยวถล่มนะ อย่าถล่มนะอย่างนี้นะอย่างนี้นะ อันนี้เป็นครีมนะอันนี้เป็นครีมแบบวิปครีมนุ่มๆปั่นมานิ่มๆเลย โอ้โหไม่มีกลิ่นหรอกวิปครีมอื้อหือ
กินช็อกโกแลตนม
ใช่สุดยอดกลิ่นอโรมา อื้อหือ ยอดครับ
ใช้ได้เลยไหม
ใช้ได้ครับผมอร่อยแล้วก็ตามมานะฮะทุกคน
นี่มังลิน
ใครที่อยากมาหาคาเฟ่ร้านที่แบบชิลๆสบายๆนะนั่งกันแบบมากับครอบครัวมากับน้องเนี่ยอืม
อ่ะ
สุดยอดอยู่แล้วมานั่งชิมกาแฟกาแฟก็ได้นะที่นี่มีทุกอย่างให้เลือกสรรเลยนะว้าวมากๆเลยอยากมาถ่ายรูปมุมไหนก็ได้ได้ทุกมุมได้ทุกแบบนะแล้วก็ในอนาคตที่นี่ก็จะเปิดทางด้านตะวันออกหรือตะวันตกอะไรนี่แหละยังไม่รู้เลยยังไม่รู้ทิศนะนะเออแต่ว่าจะเปิดร้านอีกก็เป็นร้านทำทรงคล้ายๆตู้คอนเทนเนมีชั้นบนด้วย
นี่
ชั้นลอยฟ้าก็เฟี้ยวมากๆ แล้วเราจะตามมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งด้วยใช่ไหมซิม
ใช่
ทุกคนครับแล้วก็หลังจากที่เรารับประทานอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ได้รับเกียรติจากนิฟาร่านะฮะจะมาแบบเอ่อบอกเล่านิดนึงว่าไอเดียของร้านมันเป็นยังไงทำไมถึงทำร้านสไตล์แบบอย่างเงี้ยมันฟินมากเลยนะฮะ
ค่ะก็ร้านเราก็สไตล์คลาสสิกคลาสสิกเนาะใครเข้ามาก็รู้สึกอบอุ่นนั่งสบายๆนะคะแนววัยรุ่นนิดนึงกึ่งกึ่งสมัยก่อนกับกึ่งทันสมัยเข้าเข้ากันนะคะแต่เข้ามาคือสบายนะนี่ก็ฝากร้านด้วยนะคะ
อื ม ใช่ใช่ใช่ ได้ครับมันอยู่ตรงไหนครับนี้
อยู่คลองสิบห้าสายกลางนะคะทำนบนะคะหรือเข้ามาเส้นชุมพลค่ะ
อ๋อเส้นนี้เขาเรียกเส้น
อืม
ใช่เส้นชุมพลคือมัน
ชุมพลใช่ไหมนี้
ใช่
เป็นมันมาทางได้ลำลูกกาแล้วก็ทางธัญญะแต่
เชื่อมเชื่อมกัน
อ๋อ
ใช่เชื่อมกันเลยนะคะ
ได้อืม
แล้วร้านนี้นะฮะก็ได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งด้วยนะฮะของภาครัฐเองนะฮะก็คือกินครึ่งหนึ่ง
รัฐจ่ายครึ่งนึง
อ้าวถ้าคนคนเขาทำไม่เป็นนี่คือนี้สอนทำได้
ไม่ใช่มากับเพื่อนคนละครึ่งนะไม่ใช่นะ
ได้ได้ค่ะ
เลย โอเคอย่าลืมมาใช้กันนะครับร้านนี้เขารับนะ
ไม่ใช่ว่าแบบอีทมากับลีแล้วคนละครึ่งคนละร้อยไม่ใช่ใช่ไหม
เออไม่ไม่ใช่นะเออ
ไม่ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวรัฐบาลขี่รถมาจ่ายให้เลย
ไม่ใช่
อ่า
ครึ่งหนึ่งตามนั้นครับผมโอเค
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนิฟาร่านะครับสำหรับอาหารมื้อนี้ด้วยนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ